นี่เรา มายกยอ ยกอะไรนะ ยกยอเนาะ ยกยอแต่ว่าเป็นวิถีพื้นบ้านนะครับ ของ ชาวเขื่อนลำปาวนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ปลาเยอะไหม กำลังลงกันอยู่เลยนะครับ
เฮ้ย ตูดโผล่ ก้าวกันตรึมนอกมา เดี๋ยวมันเลยหักมัน โอ้ไปเอานู่นกับลุง เล่นจัมโบ้เลยครับ
โอ้รอบนี้ได้
จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่นี่
ปลาใหญ่ครับ โอ้ยกระโดดอ่ะ
ดู
อยากได้ รุ่น หมูย่าน
โอ้โหนี่
นิมโบ นิมโบครับพี่น้อง
ครึ่งโลนะไซส์นี้ ตัวใหญ่ครับ
ครึ่งโล ว้าวว้าวว้าว ไม่อยากไปทำมันดิอุ้ย มันไม่อยากจับอ่ะ มันมีหนามมันมีหนาม ปลาใหญ่อยู่หรอกนะ ก็มาจับปลาใหญ่จับปลาใหญ่ก็น้ำเต็มเลย
มารอบนี้ ได้ปลาตัวใหญ่ครับรอบนี้
ปลาปักเป้าใหญ่ไหมครับพี่น้อง
เมื่อวานนี้น้ำค่อนข้างร้อนปลาเลยไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีอยู่เอาเด็กๆ จับปลาจับปลา
มันไม่กินให้อ่ะ
เอานี่อะไร
ปล่อย
ไหน
เป้าทำไมมันมีตัว
ทำให้มันพองสิ
ทำให้มันพองให้ลุงดูดิ
โอ้
นี่นะอ่ะ
ไหนไหนไหน โอ
อย่าไป้จับปากมันนะ นี่มันโบกครับไม่ได้ตัว
ปลากระเป้า
ขอหน่อย เอา สิไปลงมาเฮ้ย ลง
ดูผลงานของวันนี้ ยกเยาะยกยอ โอ้ โอ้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  ปลาตะเพียนตัวนี้ตัวใหญ่ฮะ โอ้ใหญ่มากเลย ได้ ปลานิลนางฟ้างามๆหนึ่งตัว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ